มาเล่นได้แหละ
<coughs> ไหนหน้าไป อ่ะแบ่งให้
วันนี้มาให้อาหารปลาที่วัด
เอาไปเล่น
อันนี้มันเรียกว่าแบ่งหรือบ่ง
ศาลเจ้านะคะ
เอาไปเล่น
มากับหลานน้อย นี่หลานน้อยพามา
จบพอละ
ปล่อยปลา นี่มีอาหารปลาเต็มเลย
เห็นไหม
เราก็จะไปเท
อ่ะ
เทให้ปลานะคะ
อ่ะหนูไปเล่น
เฮ้ยแต่
เนี่ยมา
ของหนู
อ่าเอา
ก็ตักให้ไงคะ
ให้พ่อเขาตักให้ลูก เอาเทใส่เข้าไป
ก็แล้วมันตักก็จบแล้ว
ไม่เป็นไรเขาอยากทำก็ให้เขาทำไปเออเนาะ
อ๋อโอเค
หลานเขาสนุกของเขา
โอ้โห
อ่ะไป
เล่นกันหน่อยได้เลยอ่ะ
เอาเลย
เนี่ย
ตกใจหมดย่าแบ่งหนูด้วยนี่
<laughs>
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
อืม นะคะนี่ให้อย่างนี้เลยนะคะมาเลยมากินเยอะๆเลย โอ้มารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้ม โอ้โห เยอะแยะเลยนะคะ
ว้าว
ปลามากินอาหารนะคะเต็มเลย
เรามากินอาหารปลานะคะ
ปลาปลามากินอาหาร
เรามากินปลาหรือว่า
อุ้ยดูสิกินแล้วน้ำมันก็พาไปอย่างนี้เลยนะคะมันก็พาดูสิคะขึ้นมาขึ้นโอ้ยขึ้นมาเต็มเลยมากินอาหารที่เทให้เป็นกระสอบเลยนะคะเมื่อกี้ นี่ดูดิดูสิ โอ้โห โอ้โหกินใหญ่เลยนะคะ อืมปลาเยอะจริงๆเลยที่เนี่ยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวจะมีขนมปังให้อีกนะ มีขนมปังให้ สุดยอด เนี่ย เอ่อ ประมาณ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะคะลูกชายก็จะมาให้อาหารปลาที่วัดศาลเจ้าปทุมธานีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ สวยงามมากเลยนะคะจะมีเรือเมื่อกี้นะ เรือ เรือบรรทุกสินค้าอะไรเนี่ยนะคะก็จะผ่านมา แล้วก็วิว วิวข้างๆฝั่งตรงข้าม ก็จะสวยงามนะคะทำให้เราแบบ จิตใจสงบสบาย เห็นบรรยากาศแล้วก็ทำให้เราแบบ คล้ายๆว่าอะไรอะ ลมเย็นสบายเนาะลมเย็นสบาย เดี๋ยวก็ลองให้มั่ง <laughs> ลูกสะใภ้ก็เห็นขนมนี่ขนมปัง ขนมปังอุ้ยนี่มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับกล้องให้ นี่ ปลามันจะมา เดี๋ยวป้ารองจะโยนขนมปังนี้ให้มันกินนะเดี๋ยวคุณคอยดูนะมันจะมาตุ้มตรงนี้เลย มอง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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห อุ้ยงับไปแล้วงับไปแล้วก็จะมี เอ่ออะไรใบไม้นะคะลอยมาโอ้ยดูสิ อร่อยใหญ่เลยเมื่อกี้เราเทกระสอบหนึ่งนะคะมาแบบ หนาแน่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูสิดูสิดูสิ เนี่ยมีลูกมีหลานก็พามานะเอามาอีกแล้วกินอีกแล้วกินอีกแล้ว อุ้ยชุดใหญ่ชุดใหญ่ <laughs> เอากินเลยกินเลยกินเลยกินให้อิ่มนะจ๊ะ อุ้ยเยอะจริงๆเลยนะ เห็นไหมคะ นู่นกว้าง มองไปนู่นนะคะไกลทะลุ สายตาไปถึงไหนถึงไหนเลย วิวสวยนะคะวิวสวยที่นี่ โอเค สุดยอดเลย